สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ากิ้งกือ กิ้งกือมหัศจรรย์สัตว์มากขา กิ้งกือมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า millipede มาจากคำว่า milli แปลว่าจำนวนเป็นพัน และ ped แปลว่าขาหรือเท้า รวมกันเป็นพันขา ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว กิ้งกือไม่ได้มีขามากถึงพัน นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษากิ้งกือได้ทดลองนับดูแล้วว่า กิ้งกือมีขา 80 ถึง 400 ขาเท่านั้น สถาบันโรคผิวหนังเตือน กิ้งกือไม่กัดแต่มีพิษ กิ้งกือมีหลายสายพันธุ์ บางสายพันธุ์มีต่อมพิษตลอดสองข้างลำตัว ฉีดสารพิษได้ไกล มีฤทธิ์ทำให้ผิวหนังไหม้ หากเข้าตาจะเกิดอาการระคายเคืองได้ ช่วงที่มีฝนตกบ่อย อาจพบเห็นกิ้งกือในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ที่อยู่อาศัย สวนสาธารณะ จึงขอแนะนำว่ากิ้งกือไม่ใช่สัตว์อันตราย ไม่กัด แต่มีพิษ หากสัมผัสถูกตัว สารพิษของกิ้งกือจะถูกปล่อยออกมาจากบริเวณข้างลำตัว มีฤทธิ์ฆ่าสัตว์เล็กๆ เช่น มด แมลง และหากคนสัมผัสจะทำให้เกิดการอักเสบเป็นผื่นแดง หรือทำให้ตาระคายเคือง ในกรณีถูกพิษกิ้งกือเข้าตาค่ะ กิ้งกือบางสายพันธุ์เท่านั้นจะมีต่อมพิษอยู่สองข้างลำตัว สามารถฉีดสารพิษพุ่งออกไปได้ไกล สารพิษมีลักษณะเป็นของเหลวใสไม่มีสี ประกอบด้วยสารกลุ่มไซยาไนด์ ฟีนอล และกลุ่มเบนโซควินินและไฮโดรควินิน ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้ผิวหนังไหม้ แผลไหม้ มีอาการปวดอยู่ 2-3 วัน รวมทั้งมีการระคายเคืองร่วมด้วย ทั้งนี้หากถูกพิษของกิ้งกือให้ล้างด้วยน้ำสบู่และน้ำสะอาด ทายาแก้อักเสบ โดยทั่วไปอาการมักจะหายภายใน 1 สัปดาห์ แต่หากพิษเข้าตาอาจทำให้ตาอักเสบ ควรล้างตาด้วยน้ำสะอาด และรีบปรึกษาจักษุแพทย์ทันที เพื่อป้องกันการอักเสบของตาที่อาจเพิ่มมากขึ้น กิ้งกือมีเปลือกตัวแข็งลำตัวกลมยาว แบ่งเป็นปล้อง ไม่แบ่งอกหรือท้องให้เห็น ปล้องตามลำตัวจับกันเป็นคู่ ความยาวยืดหดเข้ากันได้ ทำให้สามารถขดตัวเป็นวงกลมได้เมื่อถูกรบกวน ปล้องแต่ละคู่จะมีขาสองคู่ ยกเว้นปล้องแรกไม่มีขา ปล้องที่ 2 ถึง 4 มีขาเพียงคู่เดียว จำนวนขาอาจมีได้ถึง 240 คู่ กิ้งกือเป็นอาหารของนกเงือก กิ้งก่า งู และปู ไส้เดือน หนู กระรอก และนก กิ้งกือชอบหากินอยู่ตามกองขยะ ปุ๋ยหมัก มักซุกอยู่ในที่มืดและที่ชื้น ถ้าเพื่อนๆต้องการพิสูจน์นะคะว่ากิ้งกือมีกี่ขา ก็คงจะต้องจับกิ้งกือมานับขาเองแล้วล่ะค่ะ